มาครับนะวันนี้ก็ X Series มาส่งนะฮะ นี่ ขึ้นรถสไลด์มาเลยนู่นอยู่นู่น
มายังไงสไลด์มา
ฮะ สไลด์มาเลยนู่นสไลด์มาเลย
ทำไมต้องสไลด์มาครับ
ฮะเราโทรสั่งออเดอร์เลย
อ๋อออเดอร์พิเศษ
ออเดอร์จากอเมริกานะสไลด์มา
โอ้ขนาดนั้นเลย
นี่พี่มาจากอเมริกาใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยพี่โอ้โห หมดมุกกูเลย
โอ้ หมดมุกเลย
เอานะเอามาดูพร้อมกันเลยคันนี้โทรสั่งมาแบบไม่ดูรถ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดรถสวยก็ซื้อเลยถ้าไม่สวยเดี๋ยวพี่เขาขับกลับ
เอา ดีๆพี่เอามาจากไหน
มึงดูหน้าพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาขับกลับโอเคพี่นะ โอเคพี่เขาบอกว่าไม่ใช่รถกูเหมือนกันกูก็โดนจ้างมาเหมือนกันเอามาดูเลยรถสวยไม่สวย อ่ะเสียแบงค์ทำทรง
ใช่แล้วทำไมมันขูด
ฮะ
ทำไมผูก
ผมงงว่าทำไมมันขูด
มันขูด
มันขูดลึกลึก
ขูด
อ๋อดูกระบะดิกระบะฉีกเปล่า แต่กระบะเดิมนะมึงปล่อยเบาๆนะกระเด็นแต่หน้ากู
ทำมีลูกค้าหรือว่ายังไงทำไมสั่งด่วนมา
ฮะ
มีลูกค้าหรือว่าอะไร
มีไม่มีเราก็ต้องเตรียมของไว้
อ๋อเตรียมไว้พร้อม
ลูกค้ามาถึงก็จะได้จบดูพร้อมกันเลย
คันนี้ไม่ขาดนะครับ X Series มีครบทุกสีแล้ว ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ไหมคันนี้
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดานะครับ บอกว่าตอนนี้เรามีสีเทาแลมโบสีดำแล้วก็คันนี้ก็มาก็เป็นสีขาว
กูสังเกตนะทำไมอีซูนะ จะต้องใส่พรมลายกุชชี่หลายคันแล้ว
เพิ่มความ luxury ครับ
แต่เดิมนะน็อตเดิมน็อตเดิม เปิดฝาโปร่งหน่อย เสี่ยแบงค์เปิดฝาโปร่งหน่อยดิ
เพิ่มความ luxury ให้ตัวรถ แล้วทำไมเขาต้องใส่แม็กใบพัดของ X Series ด้วย
น่าจะได้เย็น
ฮะ
จะได้เย็น
อ๋อจะได้เย็น
เพราะเป็นแม็กใบพัด
อ๋อ อ่ะได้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 
ได้อยู่นะ
ได้ได้ได้
น็อตเดิมฝาเดิมอยู่ มีแค่ข้างหลังแหละ อาจจะต้องตั้งกระบะตั้งกระบะหน่อยแค่นั้น เป็นไปได้
พี่เขายิ้มแล้วครับพี่เขายิ้มแล้ว
ฮะ พี่เขายิ้มแล้วพี่เขาบอกว่ากูได้กลับบ้านแล้ว
ไม่เท่าไหร่เสียแบงค์
แต่ว่าสีก็ไม่มีเก็บนะเพราะว่าข้างในนี้ สีไม่ด้าน
ซอกเดิมอยู่
ซอกเดิม มีแค่ข้างหลังนิดเดียว
อาจจะต้องสร้างตั้งฝาใหม่ครับ
ต้องตั้งฝาใหม่
มา
เป็นไปได้ต้องตั้งนิดนึง
รถสวยจบได้ตลอด
จบได้ โอเคเรียบร้อยนะ เดี๋ยวทำไปดี
พี่กลับบ้านได้ครับ
พี่บอกยังไม่จ่ายตังค์กูเลย
จะกลับนั่นแหละครับอย่าจ่ายตังค์ก่อน
อ่ะโอเค นะคันนี้ใคร สนใจ X Series 4 ประตูตัวนี้ไม่กี่หมื่นนะแบงค์
ปี22
ปี22ไม่52,000นะฮะเดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปว่ากันอ่ะเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ คุณมาไม่ทันแล้วครับคุณเสม ผมจะให้คุณออกแล้ว คุณไม่มาช่วยผมทำงานเลย นะเอาโอเคครับใครสนใจคันนี้นะฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ